สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนอนุบาลธิดาเมตตาธรรมพัทลุงทุกคนนะครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนวิชาสุขศึกษา ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 บทที่ 3 เรื่องการแปรงฟัน ก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่เนื้อหานะครับในบทเรียนนะครับ ครูมี อาหารชนิดต่างๆนะครับ ในรูปภาพให้นักเรียนลองสังเกตแล้วก็เลือกดูว่าอาหารชนิดใดบ้าง ที่ทำให้ฟันผุ อาหารชนิดใดบ้างนะครับ ที่ทำให้ฟันผุ นักเรียนลองสังเกตแล้วก็เลือกนะครับ อาหารที่อยู่บนโต๊ะนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างเอ่ย มีผักคะน้า มีน้ำโค้กนะครับ มีส้ม มีขนมหวานนะครับ มี นม แล้วก็มี ลูกกวาดนะครับ ลูกอมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวครูจะวงกลมนะครับเฉลยนะครับ ดูซิว่านักเรียนเลือกถูกไหมนะครับ อาหารที่ทานเข้าไปแล้วทำให้ฟันของเราผุนะครับ ก็ไม่ควรที่จะทานนะครับ มีอะไรบ้างครับ ดูซิว่าใครตอบถูกบ้าง น้ำโค้กนั่นเองครับ น้ำอัดลมนะครับทำให้ฟันผุนะครับ นักเรียนหลายคนคงจะตอบถูกกันนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ มีอีกไหมครับ นะครับ ขนมหวานนะครับ มีความหวานมีน้ำตาลสูงเยอะมาก น้ำตาลก็ทำให้ฟันผุนะครับ มีอีกไหมครับ หมดแล้วยังเอ่ย ยังมีลูกกวาดนะครับ ลูกอมนะครับ ก็ทำให้ฟันผุได้เช่นกันนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับ ถ้าเราตอบได้นะครับ แสดงว่าเรารู้ว่ามันไม่ควรที่จะรับประทานนะครับ แต่บางคนก็ยังทานอาหารประเภทนี้อยู่นะครับ หรืออาหารอื่นๆที่ทำให้ฟันผุก็มีนะครับ มากกว่านี้นะครับ นะครับ ฟันของเรานะครับ ในรูปภาพเป็นไงครับ ฟันดูสวยนะครับ แข็งแรงนะครับ ฟันของเรานะครับ มีหน้าที่ไว้สำหรับทำอะไรเอ่ย ไว้สำหรับบดเคี้ยวอาหารนะครับ เคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะครับ ไม่ว่าเราจะรับประทานอาหารประเภทไหนนะครับ เราก็ควรที่จะเคี้ยวให้ละเอียดก่อนที่จะกลืนนะครับ เวลาทานนะครับ เคี้ยวช้าๆนะครับ เคี้ยวให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ไม่พูดระหว่างที่เราเคี้ยวอาหาร อันนี้นะครับ ก็เป็นสาระเพิ่มเติมนะครับ เวลาเราเคี้ยวอาหารนะครับ เพื่อการมีมารยาทที่ดีด้วย พอเราเคี้ยวอาหารให้ละเอียดแล้วนะครับ มันจะมีประโยชน์อะไรรู้ไหมครับ ฟันของเราเนี่ยนะครับเป็นด่านแรกเลยนะครับถ้าฟันเราเคี้ยวอาหารทุกชนิดให้ละเอียดเมื่อกลืนลงไปทางหลอดอาหารแล้วอาหารก็จะลงไปที่ไหนครับ ไปที่กระเพาะอาหารก็เกิดการย่อยนะครับในขั้นตอนต่อไปนะครับกระเพาะอาหารของเราก็จะทำงานไม่หนักครับเพราะว่าอาหารที่เราเคี้ยวลงไปนะครับเราเคี้ยวอย่างละเอียดแล้วนะครับการย่อยที่กระเพาะอาหารก็จะย่อยได้ง่ายนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับเมื่อกระเพาะอาหารย่อยเสร็จแล้วนะครับก็จะส่งไปที่ลำไส้เล็กนะครับ ที่บริเวณลำไส้เล็กนะครับตอนนั้นอาหารทุกอย่างก็จะกลายเป็นสารอาหารที่มีขนาดเล็กมากนะครับเพราะว่ากระเพาะก็ได้ย่อยในขั้นตอนที่2ไว้แล้วก็จะมีการดูดซึมนะครับเกิดการดูดซึมนะครับที่ผนังของลำไส้เล็กผ่านทางเส้นเลือดดูดซึมอะไรก็คือดูดซึมสารอาหารนะครับที่เราทานเข้าไปในแต่ละชนิดถ้าเราทานอาหารประเภท ที่มีประโยชน์นะครับครบ5หมู่ร่างกายก็จะดูดซึมสารอาหารได้ครบทั้ง5หมู่ร่างกายก็จะได้นำสารอาหารนะครับ แต่ละชนิดนะครับที่มีประโยชน์นะครับนำไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆเพื่อสร้างการเจริญเติบโตนะครับของร่างกายนะครับแต่ถ้าเราเคี้ยวไม่ละเอียดนะครับ ตรงกันข้ามนะครับ เราตักอาหารเข้าปากปุ๊บฟันของเรานะครับเคี้ยวไม่ละเอียดรีบกลืนกระเพาะอาหารก็จะทำงานหนักนะครับ อันนี้อธิบายเพิ่มเติมนะครับนักเรียนชั้นป .3 ให้เห็นความสำคัญของการเคี้ยวอาหาร พอกระเพาะอาหารทำงานหนักนะครับก็ไม่ดี นะครับ พอย่อยได้ไม่ละเอียดเท่าที่ควรนะครับอาหารไปที่ ลำไส้เล็กนะครับการดูดซึมก็จะไม่มีประสิทธิภาพนะครับเพราะว่าที่บริเวณลำไส้เล็กเนี่ยจะดูดซึมสารอาหารทุกชนิดเพราะฉะนั้นต้องมี ขนาดเล็กที่สุดนะครับต้องย่อยมาจากฟันแล้วก็กระเพาะอาหารให้มีขนาดเล็กที่สุดเพราะฉะนั้นเราสามารถเคี้ยวอาหารให้ละเอียดได้นะครับทุกชนิดที่เรารับประทานนะครับนี่คือหน้าที่ของฟันนะครับเคี้ยวอาหารนะครับ ทีนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาศึกษาในเรื่องของนะครับฟันของคนเราสองชุดนะครับฟันแรก นะครับ ตอนวัยทารก นะครับฟันของเรานะครับเราเรียกว่าฟันน้ำนมใช่ไหมครับ หรือแม้กระทั่งตอนนี้ฟันน้ำนมบางคนก็ยัง หลุดนะครับไม่ครบยังมีฟันแท้ขึ้นมาไม่ครบฟันน้ำนมเป็นฟันชุดแรกของคนเราทุกคนนะครับ ไม่ว่าวัยใดนะครับคนใดเกิดมาปุ๊บนะครับก่อนที่จะมีฟันแท้นะครับก็มีฟันน้ำนมขึ้นก่อนเป็นชุดแรกนะครับ พอฟันน้ำนมหลุดหมด นะครับก็จะมีฟันแท้ขึ้นมานะครับแทนนะครับทีนี้ฟันน้ำนมนะครับมันคืออะไรฟันน้ำนมนะครับเป็นฟันชุดแรกที่มี20ซี่นะครับจะงอกขึ้นมาเมื่อเด็กอายุได้ประมาณ6เดือนนะครับถึง1ปีนะครับ ทั้งหมด20ซี่ก็จะแบ่งออกเป็นฟันชุดบนนะครับฟันบนกับฟันล่างฟันบน10ซี่ ฟันล่าง10ซี่นะครับเมื่องอกครบแล้วเมื่อขึ้นมาครบแล้วก็จะมี20ซี่ นะครับ ฟันนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายนะครับฟันน้ำนมแต่ละซี่นะครับนักเรียนดูที่ วงกลมสีแดงนะครับก็จะมีชื่อเรียกนะครับชื่อของฟันนะครับ ที่วงกลมแรกที่ขึ้นมาก็คืออะไรครับนักเรียนอ่านดูด้วยฟันตัดซี่กลางนะครับอยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือฟันชุดล่างนะครับนักเรียนดูสีแดงๆนะครับแยกไว้แล้วว่าฟันบนกับฟันล่างนะครับ ฟันล่างฟันตัดซี่กลางมี2ซี่นะครับ แสดงว่าฟันตัดซี่กลางชุดบนด้านบนก็มี2ซี่เช่นกันนะครับ ต่อไปเราเรียกว่าฟันตัดซี่ข้างนะครับวงกลมสีน้ำเงินอยู่ไหนเอ่ยลูกศรก็ชี้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวครูจะวงเพิ่มนะครับเพราะมันมี2ฝั่งนะครับ เห็นไหมครับฟันตัดซี่ข้างนะครับ อีกซี่หนึ่งก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับนี่คือฟันชุดบน เช่นเดียวกันฟันชุดล่าง ก็มีฟันตัดซี่ข้างอีก2ซี่เหมือนกันครับ ก็รวมแล้ว ฟันชุดบนกับฟันชุดล่างมี ฟันตัดซี่ข้างทั้งหมด4ซี่นะครับเหมือนกับฟันตัดซี่กลางนั่นแหละก็มี4ซี่เหมือนกันทั้งชุดบนและล่างนะครับ ต่อไป ฟันเคี้ยวนะครับวงกลมสีเหลืองอยู่ที่ไหนเอ่ยนะครับมาดูฟันชุดบนกันก่อน อยู่นี่ครับนี่คือฟันเคี้ยวนะครับชุดบนนะครับต่อไปชุดล่างนะครับ ก็มี2ซี่เช่นกันนะครับ รวมแล้วก็มีฟันเคี้ยวนะครับทั้งหมด4ซี่นะครับ ต่อไป ฟันกรามซี่ที่1นะครับ วงกลมสีชมพูนะครับฟันชุดบนก็มี2ซี่แสดงว่าฟันล่าง ก็ต้องมี2ซี่เช่นกันนะครับฟันกรามซี่ที่1ของฟันล่างนะครับ รวมแล้ว4ซี่นะครับ เหมือนกับฟันอื่นๆก่อนหน้านี้เลยนะครับต่อไป ฟันสุดท้ายเราเรียกชื่อมันว่า ฟันกรามซี่ที่2อยู่ด้านในสุดของปากนะครับฟันบนก็มี2ซี่นะครับที่เหลืออยู่นะครับวงกลมสีเขียวครับ ต่อไปนะครับฟันกรามที่ที่2ของฟันล่างนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับที่วงกลมสีเขียวเช่นกันนะครับ เมื่อฟันน้ำนมงอกขึ้นมาครบ20ซี่นะครับก็จะมีฟันที่เรียกชื่อตามนี้นะครับแต่ละซี่ก็งอกขึ้นมาไม่พร้อมกันนะครับ สำหรับฟันซี่แรกนะครับที่งอกขึ้นมาก็คือ ฟันตัดนะครับซี่กลางของฟันล่างนะครับอยู่ไหนเอ่ยฟันตัดซี่กลางของฟันล่าง ที่วงกลมสีแดงนะครับ สองซี่นี้จะเริ่มงอกขึ้นมาก่อนนะครับโดยปกติของคนเราทุกคนเด็กๆก็จะมีฟันตัดซี่กลางที่เป็นฟันล่างนะครับหรือเราเรียกว่าฟันกระต่ายงอกขึ้นมาก่อนฟันอื่นๆเลยนะครับหลังจากนั้นก็จะงอกขึ้นมาตามลำดับนะครับ ถ้าใครอยากศึกษาเพิ่มเติมนะครับก็ไปดูในอินเทอร์เน็ตได้ว่าฟันแต่ละซี่นะครับ งอกขึ้นมาเมื่ออายุเท่าไหร่อันนี้ครูบอกซี่ที่งอกก่อนเพื่อนนะครับ ถ้า รองลงมาหลังจากฟันตัดซี่กลางชุดล่างนะครับก็คือ นะครับฟันตัดซี่กลางชุดบนนั่นแหละครับ ก็จะเริ่มงอกตัดมาจนครบทั้งหมดกี่ซี่ครับฟันน้ำนม จนครบ 20 ซี่นั่นเองนะครับฟันล่างมี10ซี่ฟันบนมี10ซี่นะครับ พอเราอายุประมาณนะครับ6ปีขึ้นไปนะครับฟันน้ำนมก็จะเริ่มหลุดนะครับแสดงว่าต้องมีฟัน ใหม่ขึ้นมาแทนใช่ไหมครับทีนี้ที่ฟันของเราหลุดนะครับเพราะว่ารากฟันนะครับ ไม่สามารถยึดติดกับกระดูกขากรรไกรนะครับหรือรากฟันอ่อนแอลงนะครับพร้อมที่จะหลุดออกมาเพื่อให้ฟันใหม่ขึ้นมาแทน นะครับฟันใหม่ขึ้นมาแทนเราเรียกฟันนั้นว่าอะไรครับ ฟันแท้นั่นเองนะครับ สำหรับฟันแท้นะครับ คือฟันชุดที่2ของเรา ถ้าหลุดไปแล้วนะครับ ไม่สามารถมีฟันใหม่ที่งอกขึ้นมาโดยธรรมชาติอีกแล้วนะครับนักเรียนเพราะฉะนั้นฟันแท้ถือว่าสำคัญมากนะครับ ไม่เหมือนฟันน้ำนมฟันน้ำนมก็หลุดไปตามธรรมชาติแล้วมีฟันแท้งอกใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าฟันแท้หลุดไปซี่ใดซี่หนึ่งเมื่องอกขึ้นมาแล้ว นะครับก็จะไม่มีฟันใหม่ที่งอกขึ้นมาโดยธรรมชาตินะครับก็สร้างความลำบากให้กับการเคี้ยวอาหารใช่ไหมครับเพราะว่าฟันก็มีหน้าที่เคี้ยวอาหารหลุดไปหนึ่งซี่ก็จะมีผลต่อการเคี้ยวอาหาร นะครับเป็นอย่างมากเลยนะครับ นักเรียนก็ต้องดูแลรักษาฟันนะครับมาดูฟันแท้นะครับ สำหรับตัวเลขที่นักเรียนเห็นนะครับก็ไม่เกี่ยวกันอันนี้นะครับ เกี่ยวกันในเรื่องของทันตแพทย์ที่เขาใช้เรียกรหัสของฟันซี่ต่างๆนะครับแต่ว่ารูปภาพมันมีมาด้วยครูก็เลย นะครับเอารูปนี้มาใส่นะครับบางคนสงสัยว่าตัวเลขคืออะไรนะครับเวลาเรียกชื่อฟันต่างๆของฟันแท้เนี่ยเนื่องจากมันมีเยอะนะครับก็เลยต้องมีตัวเลขในแต่ละซี่ ฟันแท้ของเรามีมากถึง 32 ซี่นะครับฟันน้ำนมเมื่อกี้20 ซี่ฟันแท้32 ซี่เยอะขึ้นนะครับโดยแบ่งออกเป็นฟันบนนะครับ16 ซี่ ฟันล่างก็16 ซี่เหมือนกันเท่าๆกันนะครับซึ่งฟันแท้ซี่แรกเนี่ยจะเริ่มขึ้นเมื่ออายุประมาณ6 ปี นะครับ ถ้าฟันแท้หักหลุดไปครูบอกแล้วไม่มีฟันใหม่ขึ้นมาแทนโดยธรรมชาตินะครับ ทีนี้ฟันแท้นะครับมีชื่อเรียกนะครับ เหมือนกันกับฟันน้ำนมแต่ว่ามีหลายซี่เหมือนที่ครูบอกเรามาดูกันนะครับว่ามีฟันอะไรบ้างนะครับสำหรับฟันแท้นะครับที่งอกขึ้นมาซี่แรกโดยปกติแล้วนะครับก็คือฟันกรามซี่ที่1นะครับ ฟันกรามซี่ที่1ของฟันล่างจะเริ่มงอกขึ้นมาก่อนฟันอื่นๆนะครับอยู่ไหนเอ่ยนักเรียนดูไปด้วยนะครับฟันกรามซี่ที่1นะครับครูขอเรียกชื่อตัวเลขก็คือนะครับ36นะครับกับ46นะครับนักเรียนเห็นนะครับ ดูตามไปด้วยนะครับ นี่คือประโยชน์ของรหัสเลขของฟันซี่ต่างๆนะครับฟันกรามซี่ที่1ของฟันล่าง36กับ46เนี่ย จะเริ่มงอกขึ้นมานะครับ ก่อนเพื่อนเลยนะครับ เมื่ออายุประมาณ6 ปีนะครับ บางคนก็อาจจะเร็วกว่านิดนึงบางคนก็อาจจะช้าก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยนะครับไม่เท่ากันทุกคนนะครับนักเรียน หลังจากนั้นก็จะมีฟันอื่นเริ่มงอกขึ้นมานะครับเรื่อยๆจนครบ32ซี่แต่ละซี่ก็จะมีชื่อเรียกต่างกันเอามาดูที่ฟัน นะครับ หมายเลข31นะครับ41นะครับ ตรงนี้เราเรียกว่าฟันตัดซี่กลางนะครับนักเรียน ฟันตัดซี่กลางนะครับ ต่อไปฟันตัดซี่ข้างนะครับ หมายเลข32นะครับ42นะครับอันนี้ยกตัวอย่างฟันล่างนะครับนักเรียนเข้าใจนะครับ ถ้าฟันล่างมีฟันบนก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ครูอธิบายฟันน้ำนมแล้วนะครับว่ามีเหมือนกันล่างกับบนเพราะนั้นฟันแท้นะครับก็ยกตัวอย่างแค่ฟันล่างนะครับนักเรียนแต่นักเรียนดูตัวเลขไปด้วยนะครับว่าถ้าเป็นฟันบนมันคือหมายเลขอะไรนะครับ ฟันตัดซี่ข้างนะครับฟันล่าง32นะครับ42นั่นเองนะครับมีกี่ซี่ล่ะนะครับ ก็2ซี่นะครับ ต่อไปฟันเขี้ยวนะครับหมายเลข33นะครับ กับหมายเลขอะไรเอ่ย43นะครับเราเรียกว่าฟันเขี้ยว ต่อไปฟันกรามน้อยซี่ที่1นะครับ หมายเลข34นะครับกับ44นะครับ นักเรียนสังเกตตามนะครับ ต่อไปฟันกรามน้อยซี่ที่2นะครับก็ดูหมายเลขเอาเองนะครับหมายเลขอะไรเอ่ยนะครับ ต่อไปฟันกรามซี่ที่1นะครับ ต่อไปด้านในก็มาเรื่อยๆนะครับเป็นฟันกรามที่2นะครับ เห็นนะครับว่าหมายเลขใดอยู่ตำแหน่งไหนส่วน ฟันที่อยู่ด้านในสุดนะครับคิดว่าแข็งแรงที่สุดแหละซี่ใหญ่ที่สุดก็คือฟันกรามซี่ที่3หมายเลขอะไรนะครับสังเกตเอานี่คือฟันที่นะครับอยู่ด้านในสุดนะครับ ยกตัวอย่างฟันล่างนะครับฟันบนก็เหมือนกันนะครับมีชื่อเรียกนะครับ ทีนี้นะครับเหตุผลที่ครูนะครับต้องบอกว่าฟันแต่ละซี่เรียกอะไรแล้วก็ซี่ไหนนะครับเพราะว่าฟันแต่ละซี่นั้นพอเป็นฟันแท้แล้วจะมีหน้าที่ ที่แตกต่างกันนะครับ หน้าที่ของฟันแต่ละกลุ่มแต่ละประเภทนะครับที่เรียกชื่อตามนี้นะครับมีหน้าที่ต่างกันก็คือนะครับยกตัวอย่างเช่นฟันหน้าหรือฟันตัดนั่นเองนะครับนักเรียนดูนะครับ ฟันตัดซี่กลางนี่แหละครับเราเรียกอีกอย่างว่าฟันหน้านะครับอันนี้ส่วนมากจะใช้สำหรับฉีกหรือตัดอาหารนะครับในอาหารบางประเภทที่เราสามารถใช้ฟันหน้าได้นะครับหรือในทางการพูดใช้ในการออกเสียงได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ฟันให้ถูกวิธีไม่ใช้ฟันหน้าที่ไป ใช้กัดขวด น้ำอัดลมอะไรแบบนี้กัดของแข็งนะครับอาจจะทำให้ฟันหักได้นะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของฟันหน้านะครับก็คือใช้ฉีกนะครับหรือตัดอาหารเท่านั้นนะครับ ต่อไปฟันเคี้ยวนะครับตามลูกศรที่ชี้นะครับทั้งชุดล่างและชุดบนนะครับก็ใช้ฉีกและดึงอาหารนะครับนึกถึงเวลาเรากินน่องไก่นะครับเราหยิบมาแล้วก็เราใช้นะครับฟันส่วนที่อยู่ด้านข้างตรงนี้แหละครับเราเรียกว่าฟันเคี้ยวนะครับเราไม่ควรไปใช้นะครับฉีกอาหารที่แข็งเกินไปที่ไม่เหมาะกับการกินนะครับเดี๋ยวฟันเราก็หักนะครับ ต่อไปซี่ที่สำคัญที่สุดก็คือฟันกรามทั้งหมดเลยครับ รวมทั้งฟันกรามน้อยด้วยนะครับ ฟันกรามเนี่ยจะมีหน้าที่บดเคี้ยวอาหารครับส่วนมากแล้วคนเราจะเคี้ยวอาหารนะครับด้วยฟันกรามยกเว้นคนที่ฟันหักหมดแล้วเหลือแต่ฟันหน้าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นฟันกรามเนี่ยแข็งแรงมากนะครับ ด้านบนของฟันกรามนะครับนักเรียนดูนะครับเมื่อมีอาหารอยู่ระหว่างฟัน ล่างกับบนเมื่อเราปิดปากลงฟันมากระทบกันเนี่ยนะครับมันจะทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหารได้ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นฟันกรามก็เลยต้องมีหน้าที่บดเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนที่จะกลืนนะครับเหมือนที่ครูบอกเลย นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูส่วนประกอบของฟันของเรานะครับแยกออกเป็น2ส่วนก็คือ1ตัวฟันนะครับตามในกรอบสีเขียวนะครับที่โผล่ออกมาจากเหงือกของเรานั่นเลยครับ ต่อไปนะครับที่อยู่ในเหงือกนะครับของเราก็คือรากฟันนี่คือส่วนประกอบหลัก2ส่วนนะครับแต่ละส่วนก็แยกออกมาว่ามีอะไรบ้างนะครับนักเรียนมาดูที่ตัวฟันนะครับ ส่วนนี้เราเรียกว่าเคลือบฟันนะครับ ลื่นๆขาวๆอยู่นอกสุดของฟันนะครับ เคลือบฟันจะทำหน้าที่ป้องกันเนื้อฟันนะครับไม่ให้รับอันตรายจากการบดเคี้ยวอาหาร แล้วก็ช่วยลดอาการเสียวฟันได้ด้วยนะครับ เคลือบฟันเนี่ยก็จะมีกันทุกคนนะครับ ต่อไป เราเรียกว่านะครับเนื้อฟันนะครับ ส่วนของตัวฟัน อันต่อไปก็คือเนื้อฟันนะครับ อยู่ด้านในนะครับ เนื้อฟันส่วนที่อยู่ใต้เคลือบฟันนะครับ ก็จะมีทั้งส่วนที่โผล่ออกมาจากเหงือกแล้วก็อยู่ในเหงือกด้วยนะครับ ตัวฟันนี่จะแข็งแรงมากนะครับ เป็นอวัยวะที่น่าจะแข็งแรงที่สุดของคนเรานะครับ ตัวฟันนี่แหละครับแข็งมากนะครับ ต่อไปยังมีอะไรอีกครับ ที่ตัวฟัน เราเรียกว่าโพรงประสาทนะครับ อยู่ชั้นในของตัวฟันนะครับ สังเกตดีๆ มันมีหลอดเลือดนะครับ มีท่อน้ำเหลืองนะครับ มีเส้นประสาทนะครับ เส้นประสาทนี้จะไวต่อความรู้สึกมากนะครับ เมื่อเราปวดฟันนะครับ เสียวฟันเนี่ยทำไมไม่แปลกที่เรากับรู้สึกได้ไวมาก โดยเฉพาะคนที่ฟันผุบ่อยไม่แปรงฟันนะครับ เจ็บฟันแล้วรู้สึกว่าปวดไปถึงสมอง เพราะว่านะครับมีโพรงประสาทที่มีเส้นประสาทปลายประสาทรับความรู้สึกความเจ็บปวดนะครับ ส่งไปยังสมองนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ก็คือเหงือกนะครับ เป็นที่ยึดเกาะของฟันนะครับ ถ้าไม่มีเหงือกแล้วฟันจะอยู่ยังไงใช่ไหมครับ การดูแลรักษาเหงือกก็สำคัญด้วยนะครับ ไม่แพ้ไปจากการดูแลรักษาฟันนะครับ ต่อไปยังมีอีกไหมครับ ยังมีอีกนะครับ ส่วนนี้เราเรียกว่ารากฟันนะครับ รากฟันก็คือส่วนของตัวฟันนั่นแหละที่อยู่ด้านในของเหงือกนะครับ ลึกลงไปนะครับ รากฟันนะครับ ถ้าเราดูแลรักษาฟันแข็งแรงที่เป็นฟันแท้ รากฟันก็จะแข็งแรงไปด้วย แต่ถ้ารากฟันไม่แข็งแรงนะครับ ก็จะทำให้เกิดฟันหลุดได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เราเจ็บฟันปวดฟันนะครับ เห็นไหมครับ รากฟันลงไปลึกมาก แล้วก็จะด้านในก็จะมีเส้นประสาทที่เชื่อมโยงกันนะครับ นี่คือส่วนประกอบทั้งหมดของฟันของเราสำหรับสัปดาห์หน้านะครับ เราก็จะเรียนรู้กันต่อในเรื่องการแปรงฟัน ในส่วนของรายละเอียดที่เกี่ยวกับการแปรงฟันที่ถูกวิธี การเลือกใช้แปรงสีฟันยาสีฟันนะครับที่ถูกวิธีนะครับ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะครับ ไม่มีการบ้านนะครับ ไม่มีการบ้าน สัปดาห์หน้าเราก็จะมาเรียนกันต่อในเรื่องการแปรงฟันนะครับสำหรับคาบนี้วิชาสุขศึกษานะครับ ก็ขอจบนะครับการสอนไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ